สวัสดีท่านผู้ชมครับ กลับมาอยู่กับเจ้าแมวถือขวานครับ เจ้าแมวโหดของเรานะครับ ใส่เสื้อระเบิดซะด้วยนะครับนะครับ ก่อนอื่นเลยดูสถิติก่อนนะครับ สถิติของผมในการเล่นเกมก็ สี่ร้อยหนึ่ง ครั้งนะครับ ติด top ห้า ไปแล้ว ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับ คลิปวันนี้จะมาเอาครั้งที่ สามสิบ ให้ได้ จะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับนะ เหมือนเดิมครับเราไม่ ปะทะกับใครทั้งนั้นครับ เราจะเล่นซ่อนแอบยังไงก็ได้ ให้ติด top ห้า ให้ได้นะครับ แล้วเราก็ถือขวานอยู่ครับ แดนด้วยกดผิด แดนด้วยคนเออเดินแดนแดนนั่งตึงตึงตึง นะทำยังไงก็ได้ให้ติด top ห้าครับ เดี๋ยววันนี้ จะโดดลงเครื่องเป็น คนสุดท้ายแล้วกันนะครับ แผนที่ไปไหนเอ่ยตรงนู้นเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะปล่อยนกให้บินไปจนสุดแล้ว auto คือหมดสุดแผนที่ปุ๊บเนี่ยมันจะดีดให้เราร่วงจากเครื่องบินเอ้ยร่วงจากนก auto เลยฮะ บอกนะครับเราไม่ปะทะใครครับเราจะลงสุดท้ายเลยนะครับ มัน ลงสุดท้ายนะมันไม่ใช่ว่ามีแบบมีเราคนเดียวนะ มันมันมีคนอื่นด้วยนะ <laughs> บางทีลงเสร็จปุ๊บเนี่ย ลงถึงปุ๊บปุ๊บตีกันตายเลยก็มี เคยนะผมเชื่อว่าไม่เคย ผมลองดูไงเอ้ยลงสุดท้ายจะเป็นยังไง ปรากฏว่ามีคนลงสุดท้ายด้วยเฉยเลยเอ้าตีกันสนุกซะงั้นอืมมา มาดูกัน ทำได้ในรอบนี้หรือเปล่านะครับ ติด top ห้าครั้งที่สามสิบใครไหมเนี่ย ไม่มีใครเลยเนี่ยมีเราตัวเดียวเลยเหรอ ว้าอ่าตัวเดียวก็ตัวเดียว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นคนลง หนีกันหนีหนีหนี ไอ้ละลง เอาไปปะทะใครครับ เดิม ได้ ดูดูแผนที่กันนะ โอเควงอยู่นู่น ออกไปทางนี้แหละ ค่อยๆไปครับค่อยๆไป เปลี่ยนปืนครับ ดีกว่า ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด นี่สิมีอะไรบ้างเอ่ย เผื่อจะมีอะไรให้เรา ในมีกระสุนให้ครับมีกระสุนให้ โอ้ยค้าง กระสุนกระสุนกระสุน เก็บให้หมดเลย วงเริ่มบีบแล้วครับรีบไปต้องรีบด่วนแล้วตอนนี้ ต้องรีบไปแล้วตอนนี้ เริ่มบีบแล้วครับ เออเลยเหยมากไม่ได้ครับ อย่าอย่า โอ้ยระเบิดสักครั้งดีกว่า ไปไปไป โดนวงบีบ เดี๋ยวจะเหวอซะก่อน ตื้อไก่เลี้ยงโน่ ไก่แล้วนี่ ไก่แล้วก็เก็บของสักหน่อยแล้วกันเผื่อมีอะไรให้เก็บ แถวนี้มีคนครับแถวนี้มีคน ท่าทางมีคนเก็บไปแล้ว เอาละ เราเข้ามาใกล้ในวงแล้วครับ แล้วเราก็เข้าในวงในที่สุดอ่าปลอดภัยปลอดภัย ก็เดินเหมือนเดิมครับเดินริมริมขอบขอบเข้าไว้ครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา ตื้อตื้อตื้อ เตรียมระเบิดสกังสำหรับเจอใครโยนใส่เลย ไม่เราก็เขาหนีเปลี่ยนเสื้อด้วยเยี่ยม วิ่งไปขอบขอบวงครับ ตอนนี้เหลือยี่สิบคนแล้วยี่สิบหกคนแล้วโอ้ตอนนี้มีคนมาเก็บนี่นา ยาเก็บยา ขอบขอบวงไว้ขอบขอบวง วงไปไหนเนี่ย เอ๊ะไม่ไกลเท่าไหร่ คือ ไม่มีใครเก็บแล้วเนี่ย แต่สกังมาสามลูกสี่ลูกแล้วโอ้เยอะดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ไหนมันตรงนี้เปิดสิ ระเบิด เอาสกังนี่แหละ จริงๆระเบิดดีกว่านะเพราะว่าระเบิดปุ๊บก็ตายเลยไง แต่ว่าเราเก็บสกังมาแล้วสามลูกเนี่ยเอาสกังต่อไปแล้วกันอุ้ยตกใจนึกว่าคน อุ้ยเกือบไปละ เอ่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนปืนก่อน ผมว่าเดี๋ยวเราได้สุดซัดกันมันแน่ๆเลยต้องเปลี่ยนปืนแล้วตอนนี้ ละ สิบห้าสิบหกคนสุดท้ายสิบห้าคนแล้วครับ เอาละครับเอาแล้วเอาแล้วเอาละ top ห้าในฝันของเรา top ห้าครั้งที่สามสิบจะได้หรือไม่ คนเห็นคนแบบ อ้อมอ้อมมาทางนี้ครับ โอ้โอ้วงบีบมาแล้วสามคนแล้วครับสิบสามคนแล้ว แล้วเอาแล้วเอาแล้ว วงไปไหนวงไปไหน อืม อุ้ย ลืมมอง อืมเอาระเบิดไปกิน คิดว่าจะสู้ฉันได้เหรออุ้ย เฉียละเฉียละไอ้ไม่ละไม่เอา เอ้ย คือดูแผนที่เสร็จปุ๊บกลับมาเอาโดนมีคนไงไม่ทันครับไม่ทันโอ้โห ตายเป็นคนที่สิบนะครับ นิดเดียว เอ้ยคราวหน้ามาดูแผนที่แล้ววิ่งมั่วเลยแล้วกันนะครับ มาขอสักครั้งหนึ่งนะครับ นิดเดียวจริงๆนิดเดียวครับ กดดูแผนที่ไงกดกลับมาอย่างที่เห็นครับ ดูแผนที่ปุ๊บกลับมาเอ้าจ้าเอ๋ซวยเลยครับ เฮ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลย มามาดูกันครั้งที่สองจะได้ติด top ห้าหรือไม่ครับ แหม top ห้าครั้งที่สามสิบนี่ นึกว่าจะมาในคลิปนี้ง่ายๆไม่มา ออกไปลงใกล้ๆที่เดิมเราก็รอเหมือนเดิมครับ รอไปลงคนสุดท้าย ปล่อยเขาลงลงกันไปฆ่าๆกันไป หกสิบสี่คนครับเริ่มต้น เขาฆ่ากันแล้วอ่ะเรายังไม่ลงจากนกเลย ฆ่าสิฆ่ากันสิ อ่าฆ่ากันแล้ว ซัดกันไปเลยซัดกันไปเลยเต็มที่เลย เออนั่นแหละนั่นแหละทำเลยซัดกันเต็มเหนียวไปเลย มีใครลงพร้อมเราไม่เอ่ย ตึ๊บตึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แง่ เห็นอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นคนที่เล่นแล้วหลุดหรือเป็นบอท หรือยังเป็นคนที่เล่นอยู่ เดี๋ยวมาดูกัน ลงถึงปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวรู้ครับเอาละสิ เอาละสิโอ้แต่ละคนจัดตัวจัดเต็มมากเลย เอาอยู่ไหนอะ อยู่ไหนวะ ต้องลงใกล้ๆกันไม่ใช่เหรอนี่ไง ข้างล่างมีคนรู้เลยข้างล่างมีคน เขามีตัวตายอยู่ เอาลืมเปลี่ยนเสื้อ วงไปไหนเนี่ย ดูวงไหมขอดูวง <laughs> วงอยู่ในเราสบายหน่อย เอาละก็ ค่อยๆเก็บของไปแล้วกันครับตอนนี้ อย่างน้อยวงก็อยู่ที่เราเราไม่ต้องไปไหนนะครับ ตะกลางเหมือนเดิมโอ้ ยอยู่สาจะไม่เจอใครแล้วนะ เรื่องอะไรจะสู้ด้วยไม่สู้หนีอย่างเดียวครับเราหนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียวจ้าเรื่องอะไรจะสู้ เดี๋ยวสกลางกันเนี่ย ตอนนี้เมาส์ผมไม่ค่อยดีครับกดคลิกซ้ายไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ มีปัญหากับเมาส์ตอนนี้ ทะเลาะกับเมาส์ครับ กดคลิกซ้ายแล้วเมาส์ไม่ทำงาน สังเกตรู้สึกแมตช์เมื่อกี้นะแมตช์แรกที่ผมเล่นรู้สึกว่าตอนที่ตอนผมยิงปืนอ่ะยิงไม่ออกด้วยเพราะเมาส์ไม่ทำงาน อืมไม่ได้คิดเองเป็นจริงๆครับ มีคนไหมเนาะ โอ้ของเพียบเลยของเพียบเลยครับ เก็บช็อตกันหน่อยแล้วกันเผื่อได้ใช้ อุ้ย ไต่ลูกโอ้ เปิดระเบิดกูเนี่ย มามามา มา ตามมาทำไมเอ๊ะเพียบระเบิดเพียบครับระเบิดเพียบครับ นี่มีกล่องแดงด้วยกล่องแดง อ๋อ เอ เค เหรอ เอ็ม เอ เค ดีกว่าไหม เคดีครับ ระเบิดครับระเบิด ระเบิดตูมเผากระท่อมครับ ไปไหนนะวงอ่ะไปดูแล้ววงอ่ะเดินไปเลยกัน เดี๋ยวก็ถึง ทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะไม่อยากกดดูละ เดี๋ยวแบบกดดูปุ๊บเอามาอีกแล้วโดนอีก วงอยู่ตรงนี้เองไม่ไกลไม่ไกล ตอนนี้เลยยี่สิบสิบเก้าคนแล้วครับสิบเก้าคนแล้ว ก็จะเก็บของอยู่แถวๆนี้แหละ เก็บไปทำไมกระสุนเนี่ยไม่เก็บ ยาเราก็เต็มแล้วนี่ ผมว่าตอนนี้ทุกอย่างเราก็ค่อนข้างจะเต็มนะผมว่านะ เออเราเคยอยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่า เดี๋ยวอยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงนี้ดีกว่าเผื่อมาข้างบนเราจะเดินลงข้างล่าง เผื่อมาข้างล่างเราจะได้ขึ้นข้างบน สิบสี่คนแล้วครับตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่ต้องลุ้นคืออย่าให้เมาส์ผม กดไม่ไป ต้องให้มันกดไปทุกครั้งครับ เพราะถ้ากดไปปุ๊บเนี่ยเรายิงได้ สองแล้วสิบสองแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว top ห้าครั้งที่สามสิบจะได้หรือไม่นะครับสิบคนแล้ว เอาแล้วครับสิบคนแล้วครับท่านผู้ชมครับสิบคนแล้ว วงไปไหนเกวงไม่ไปไม่ยาก เก็บ เอาละ เราอยู่ในช่องแคบยิบลอต้าดีกว่า เสื้อเสื้อไหมเสื้อ เอาละอยู่ตรงนี้ดีกว่า เจ็ดคนแล้วครับเจ็ดคนแล้วเอาละ มามา ถ้ามาข้างหลังแล้วก็โยนใส่แล้วก็เดินวิ่งหนี คนรับเจ็ดคนแล้ว หกแล้ว หกแล้วอีกคนเดียว อีกคนเดียวจะติดห้าแล้ว เนาะอยู่ไหนกันเนาะ เฮ้ย อึ๊บเดี๋ยวมาไหมวะ อืม ยิงกูอีก เอากูเหรอ ยิงก้อนหิน ประสาทบ้าไปแล้วกู ไม่ติดครับตายเป็นคนที่หก เออ โอ้ย ไม่ติด top ห้าครับ แต่ไกลสุดได้แค่ที่หก โอ้ยไปอยู่กันไหนกันนะมันยิงกันให้เยอะแยะนะ มันอยู่ไหนกันเนี่ย ห้าคนที่เหลืออยู่ไหนกันเนี่ยโอ้ อ่ะโอเค สุดท้ายแล้วคลิปนี้ ไม่ประสบความสำเร็จครับไม่สามารถติด top ห้าได้ครับ ได้ถึงแค่ นั่นแหละนะครับ อันดับหก ครั้งแรกอันดับสิบครั้งที่สองอันดับหกครับนิดเดียว อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ครั้งหน้าก็แล้วกันนะครับกับเพื่อ ในการติด top ห้าได้นะครับ ไม่ได้เล่นหวังที่หนึ่งอ่ะยังบอกเกมนี้เล่นหวังแต่ top ห้านั้นก็แต่แต่เล่นมายังไม่เคยชนะที่หนึ่งเลยครับ เนี่ย win เนี่ย win ยังศูนย์อยู่เนี่ย ยังไม่เคยได้แล้ว อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとう、ありがとう、そう伝えています。